สวัสดีครับพี่น้องในตอนแรงๆร่วมกันครับผม เบิ่งครับผมบรรยากาศดีๆครับ เว้นเริ่มอ่อนคอยแล้วครับผม มีมาเลี้ยงควายครับ นี่ครับ มีสิบโตแล้วครับพี่น้องในเกี่ยวหญ้าไว้ครับผม ขายก็เสียดายครับถือเกินไป พ่อค้าก็อยากได้กำไรหลายแฮง จำเป็นครับผม พ่อค้าก็อยากได้กำไรเอาตัวละสองสามพันเนี่ยพี่น้องสมัยสมัย ควายบานๆธรรมดาครับ บ่แม่นควายพันธุ์คือเพิ่นดอกครับพี่น้อง ควายตู้ นี่มีสมาชิกอยู่สิบตัวครับ ตัวผู้หกตัวเมียสี่ เมียเขามีสาม ควายผู้หนุ่ม สองปี ราคาถูกแฮงแถมสนามปิดอีกใช่ไหม จำเป็นครับผมต้องเลี้ยง ควายผู้น้อยรุ่นนี้เขาก็ให้แค่ตัวละแปดเก้าพันนะพี่น้อง ให้บ่ถึงหมื่นนำครับ ตัวเดียวเห็นอยู่นี่ให้บ่ถึงหมื่นนะพี่น้อง ตัวนั้นทับ ท่านได้เป็นนี่จังติดแล้วจังได้นี่พี่น้อง ตอนแรงๆครับเบิ่งควายกินหญ้าครับพี่น้อง บ่ทันได้ไถนาเลยครับเดี๋ยวนี้บ่ทันได้ไถครับผม หญ้าปลูกก็แก่ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้ก็ได้ครับ กำลังพากันไถครับ ควายผู้ตัวนี้สองปี ห้าเดือนครับลูกเก่าเจริญครับพี่น้องสองปีสี่เดือน ลูกเก่าเจริญแม่บ้านๆครับ กำลังอ้วนครับผม กำลังอ้วนกำลังเต็ม สิบโตพอดีครับ ตัวนี้ว่าสิบ่ยังยังเสือได้พี่น้องนี่ แม่อันไม่กินนมนะครับตัวนี้ ออกมาบ่มีนมกินเลยครับตอนน้อยๆนมแม่บ่มีครับ ยังอยู่ครับพี่น้องบ่ตายดอกบัดนี้ ออกมาบ่มีนมให้ลูกกินเนี่ยครับตัวนี้ ไว้สี่เดือน สี่เดือนน่ะเด้ครับนี่สี่เดือนกว่าทำไป เกือบห้าเดือนแล้วครับน้อยๆนี่ครับนี่ บ่ได้กินนมเลยครับ กินนมมาสองสามมื้อนมแม่หาย บ่มีนมให้กิน หยังเสยผมว่ามันสิตาย เป็นควายหลอด เอาว่าแต่มันหยังเลี้ยงเล่นไปพี่น้อง เลี้ยงกันได้ก็สิพ่อเลยครับพ่อนั่นแหละครับพี่น้อง เอาไว้ทงครับไว้ทงน้าเลยครับพี่น้อง บรรยากาศตอนแรงๆครับ ไก่นาคอก คอกไว้นาครับ <coughs> หาโมงครึ่งนะครับแดดทั้งเปรี้ยงเปรี้ยงอยู่ นะครับพี่น้องบางคนก็สิมีความสุขเนี่ย เลี้ยงงัวเลี้ยงควายไว้เถอะเบิ่ง ให้ขี่ไปใส่นาครับเดี๋ยวนี้มีแค่นั้นครับได้ขายพอได้แก้ขัดแก้สนเด้อพี่น้อง ในความคิดผมผมก็ว่าดีกว่าฝากธนาคารฝากไว้กำไรดอกเบี้ยบ่มีแถมหักค่าธรรมเนียมอีกครับธนาคาร นี่เลี้ยงควายไว้เถอะเบิ่งไว้แต่กินหญ้านาเจ้าของ นี่วิถีชีวิตบ้านนอกเขาครับ ต่างจังหวัดก็คิดต่อแนวนี้แหละครับนี่ เมื่อมันถือเลยคิดต่อบ่ได้สมัยนี้ ตะกี้ตัวหนึ่งก็สองหมื่นหมื่นกว่าคนน้อยรุ่นรุ่นนี้ก็ ผู้น้อยรุ่นนี้ก็ต้องมีหมื่นสามหมื่นสี่ อันนี้เก้าพัน เลยบ่อยากขายครับเรื่องอ้วน ตัวใหญ่ตัวผู้ตัวนี้ถ้าเก่ามันก็สองหมื่นกว่า เดี๋ยวนี้มันบ่พอได้หรอกครับสิบกว่าน้อยๆ มันกินหญ้ายามแลงครับเล็มหญ้า กล้วยเล็มหญ้ายามแลงครับผม กล้วยน้อยครับ หมู่นี้ได้กินนมครับเจียงกะลอนจะแล่นอยู่ ครับผมเอาบรรยากาศแรงๆครับไว้กินหญ้าครับผม คลิปบ้านๆเขาครับต่างจังหวัดครับประมาณนี้แหละครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ